ฉันเป็นคนที่มีนิสัยเก็บตัวมาตั้งแต่เด็ก ฉันจะเอาคันนี้ไปเล่น เฮ้เฮ้เฮ้เออ พอเข้าช่วงประถม อาการก็ยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะความจนคือตัวปัญหา ไอ้คนจนอยู่บ้านเช่า ตอนมัธยมก็ยังตัวคนเดียว เพราะแกเป็นแบบนี้ไง ถึงได้อยู่แค่แรงบอล <laughs> ฮิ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  จนถึงมัธยมปลาย ก็ยังนั่งกินข้าวกลางวันคนเดียว ชีวิตตอนเด็กเก็บตัวอย่างสมบูรณ์แบบ แค่คิดจะเปลี่ยนอะไร สักอย่างก็น่ากลัวแล้ว แต่คนอย่างฉันเนี่ยนะ จะไปสู้กับพวก monster ในหอคอย ฉันที่แม้แต่พวกเด็กเกเรในโรงเรียน ยังไม่กล้าสบตาเนี่ยนะ เรื่องแบบนี้คิดยังไงก็คงคิดไม่ถึง แต่ว่า พวก monster ไม่ใช่คน ไม่ต้องมีความกลัวที่เกิดจากความสัมพันธ์ พวกมันก็ไม่ต่างจาก monster ใน quest เกมหรอก แค่จัดการพวกมัน จากนั้นก็รับรางวัล แค่นั้นก็จบ ท่าน ท่านผู้อัญเชิญบง ไม่ได้นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆแค่นั้น เขาใช้แค่ Shadow Walker ได้ถึงระดับนี้เลยเหรอ ท่านผู้อัญเชิญบง ระวังด้วยครับ อี ถ้าไม่มีบาเรียพลังงาน คงได้กลายเป็นเม่นไปแล้วนะเนี่ย ยัง ยังไงก็น่ากลัวอยู่ดี ฉันนี่หาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่าเนี่ย ยา ช่วย ช่วยผมด้วยครับ คุณโคแซด ครับ ท่านผู้อัญเชิญ ก่อนอื่น ช่วยมาตรงทางหน้าผาเรื่อยๆเลยครับ เข้าใจแล้วครับ ข้าจะปกป้องผู้อัญเชิญให้ได้ อี พลังมันกำลังจะ มาถึงแล้วเหรอ ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เอาไงดี จะทำยังไงดีเนี่ย อี ไม่ได้นะ ตาย ตายแง่แง่ ตุ้ม ทำได้ดีมาก ไอ้เจ้าบื้อ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็แค่จัดการพวกนักเวทบนหน้าผา น่าจะจัดการครบหนึ่งร้อยตัวแล้วนะ เดี๋ยวมันก็คงออกมาแล้วล่ะ ทั้งสองคนจัดการได้ในชั่วพริบตาเลยเหรอเนี่ย กะ โกบัง ช่วยขยับไปข้างหน้าอีกนิดได้ไหม ก็ขอบใจอยู่หรอก แต่ว่า เสียงนี่มัน ไอดอลขายาวของเหล่ากอบลิน ผู้น่าสงสารขาสั้น วิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของกอบลิน นี่มันฮอบกอบลิน โกบัง ยา หมายความคร่าวๆ คือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง เออ วันนี้ทำตัวคุ้มค่าข้าวเลยนี่หว่า จับมันไว้แน่นๆนะ กำจัดกอบลินทุกประเภท หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย ฮอบกอบลิน หนึ่งทับหนึ่ง ท่านทำภารกิจชั้นที่ ยี่สิบ สำเร็จแล้ว เลเวลเพิ่มขึ้น รางวัลหินมานา สอง กิโลกรัม รางวัล Healing Potion สำหรับเฉพาะในหอคอย ห้า <laughs> เหนื่อยหน่อยนะครับ จัดการ monster บอสในพริบตาเลย ว่าแล้วเชียว ให้พวกนี้จัดการให้อาจจะดีกว่าก็ได้ ยังไงก็ ทุกคนลำบากกันมากเลยครับ ขอบคุณที่ช่วยปกป้องนะ วันที่ยาฮัทต้องปกป้องผู้อัญเชิญ ประกาศ ท่านทำสถิติเคลียร์ชั้นที่ ยี่สิบ ของหอคอยทมิฬเกาหลีในระดับ S บวกบวก รางวัลการเคลียร์ระดับ S บวกบวก ได้รับตาแพลตินัม ท่านสามารถท้าทายชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ กำลังออกจากหอคอยทมิฬเกาหลีใต้ ข่าวด่วน สถิติใหม่เคลียร์ชั้นที่ ยี่สิบ หอคอยทมิฬเกาหลีใต้ในระดับ S บวกบวก แชทสด คนดู หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แอท เค เค ยู ขอนแก่น อย่างเจ๋งอะครับ ตอนที่ไม่มีแจ้งเตือนมาครึ่งเดือน ก็นึกว่าม่องเท่งไปแล้ว แอดจุดจุดจุดทีวี จะไปถึงชั้นไหนกันวะ แอดจุดจุดจุด ฉันวางเดิมพันด้วย สามสิบ ปีของผู้ชายที่เมนข้างล่างเลย ว่าหยุดอยู่ที่ชั้นที่ สามสิบ ชัวร์ แอดจุดจุดจุด แต่ฉันเป็นผู้หญิงนะยะ แอดจุดจุดจุด ตัวจริงเขาเนี่ย น่าจะสังกัดหน่วยอีลิกเลยใช่ไหม ถ้าไม่ได้เป็นอีลิก แล้วจะเป็นอะไรได้ล่ะ ถึงได้ซ่อนตัวมิดชิดขนาดนั้น คงกลัวประเทศอื่นมาชิงตัวไปละมั้ง สถิติต่อเนื่องถึงชั้นที่ ยี่สิบ ก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าถูกจับตามองมากเกินไป แบบนี้มันได้ลำบากแน่ ท่านผู้อำนวยการคะ จะให้ลองตรวจสอบดูว่าจะควบคุมข่าวได้ก่อนไหมคะ ไม่ได้ ข้อมูลที่ว่าพวกเรารู้ตัวจริงของผู้ทำลายสถิติ S บวกบวก อาจจะหลุดออกไปก็ได้ แล้ว เรื่องสถานการณ์ครอบครัวของเพลเยอร์บงสืบมาแล้วหรือยัง ตรวจสอบมาอย่างละเอียดแล้วครับ คุณบงซูซอง พ่อของเพลเยอร์บง เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ประสบอุบัติเหตุบนถนนจากการลื่นน้ำแข็ง จนต้องผ่าตัดข้อสะโพก และตอนนี้กำลังทำกายภาพบำบัดอยู่ครับ มีวิธีที่เราพอจะสนับสนุนเขาได้ไหม กะว่าจะแนะนำศูนย์กายภาพบำบัดที่ดีที่สุดในประเทศให้ครับ แน่นอนว่าฟรีทั้งหมดครับ ดีดำเนินการได้เลย ต่อไปคือน้องชายคุณบง มินฮยอกครับ เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง และมีกำหนดเข้ากรมเร็วๆนี้ครับ สนับสนุนทุนการศึกษางั้นเหรอ เป็นสวัสดิการที่เหมาะกับเขาดี คนสุดท้ายคือคุณนายฮง แม่ของเพลเยอร์บงครับ เธอทำงานอะไรล่ะ เคยทำงานเป็นพนักงานดูแลเครื่องกรองน้ำ แต่ปัจจุบันกำลังว่างงานอยู่ครับ ดูเหมือนจะมีปัญหากับลูกค้า การเป็นลูกค้าจนถูกบริษัทบังคับยกเลิกสัญญาครับ แย่มากเลยนะนั่น ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คนที่เราต้องใส่ใจที่สุดก็คือคุณนายฮงนี่แหละครับ เพราะเธอเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดที่สุดในครอบครัว นิสัยค่อนข้างดุดัน จนสามีและลูกๆไม่กล้าหืออือเลยล่ะครับ อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นแผนนี้ก็น่าจะใช้ได้ เริ่มแผนการได้เลย ต่อให้ต้องใช้อำนาจทั้งหมดของสำนักงานจัดการผู้ตื่นรู้ ก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ รับทราบครับ ผมจะเริ่มสนับสนุนครอบครัวของเพลเยอร์บงทันทีครับ อาหารมาส่งแล้วครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลย ของมาส่ง ของอร่อย อยู่เฉยๆหน่อยสิครับ ทั้งสองคนรีบไปแอบให้พ้นสายตาคนส่งอาหารเถอะครับ ทางซูยอก สิบสอง จาน จามังฮยอง สิบสอง จาน สั่งเยอะจังเลยนะครับ วันนี้มีงานเลี้ยงเหรอครับ <laughs> ครับครับ กะแล้วเชียว ผมเลยแถมเกี๊ยวซ่ามาให้หนึ่งชุดด้วยนะครับ งั้นก็ทานให้อร่อยนะครับ แถมเกี๊ยวซ่าชุดเดียวเนี่ยนะ มันไม่ขี้เหนียวไปหน่อยหรอ เอ๋ คูปองไม่มีสักใบเลยแฮะ ไม่ทำเกินไปหน่อยหรอ จะว่าไปแล้วต่อให้มีคูปองจริงๆ คนเราจะกล้าสั่งอาหารด้วยคูปองได้ยังไงกัน ฉันทำไม่ได้หรอก ออกมาได้แล้ว เออกลิ่นจามังฮยองนี่มันสุดยอดไปเลยครับ โกบัง แกไม่เคยลองกินใช่ไหม จามังฮยองกรอบดีนะ แล้วแกจะกินจางเข้าไปทำไมวะ ไอ้โง่เอ้ย ทานกันก่อนเลยครับ พอดีผมมีเรื่องต้องตรวจสอบหน่อย หน้าต่างสถานะ ได้รับสิทธิพิเศษจากการสะสมตาแพลตินัมครบ ยี่สิบ ชิ้น ตาแพลตินัมมันก็ ยี่สิบ ชิ้นแล้วสินะ สิทธิพิเศษคราวนี้จะเป็นอะไรวะ ติ้ง สิทธิพิเศษ มอบกล่องจุ่มหนึ่งกล่อง อะไรกันเนี่ย กล่องจุ่มเหรอ ติ้ง กล่องจุ่ม คุณสมบัติ คุณได้รับไอเทมที่หาได้จากหอคอยจำนวน สาม ชิ้น รายการไอเทม ผนึกเวทมนต์ สมุนไพรในหอคอย สิบ ชิ้น โลหะในหอคอย สาม ชิ้น หนังมอนเตอร์ ห้าสิบ ชิ้น potion ยาอายุวัฒนะ ไอเทม อาวุธ อุปกรณ์ป้องกัน เครื่องประดับ skill การต่อสู้ rune เพิ่มเลเวล วงเล็บ สูงสุด ห้า เลเวล ตั๋วกระโดดข้ามชั้น สูงสุด ห้า ชั้น ตั๋ว reset cooldown skill rune เสริมคุณสมบัติ rune เพิ่มระดับผู้ถูกอัญเชิญ ตั๋วใช้ในหอคอยข้ามชาติ ตั๋วอัญเชิญแบบสุ่ม การันตีระดับ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แอล เอส เอส อาร์ โอ้ย ทำไมของมันเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร ลองกวาดตาดูหน่อยก็พอมั้ง ยังไงก็ต้องสุ่มอยู่แล้ว เออ ผนึกเวทมนต์ สมุนไพร หรือโลหะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อาวุธกับชุดเกราะก็งั้นๆ รูนเพิ่มเลเวล หมายความว่าชั้นที่เคลียร์อยู่เท่าเดิม แต่เลเวลเพิ่มขึ้นได้งั้นหรอ ส่วนตั๋วกระโดดข้ามชั้น คือข้ามชั้นไปพร้อมกับเลเวลที่เพิ่มขึ้นด้วยสินะ เดี๋ยวนะ ถ้าทำแบบนั้นก็อดได้รางวัลการเคลียร์ชั้นนะสิ ใครมันจะไปอยากได้ล่ะ รูนอัพเวลดูดีกว่าเยอะเลย ตั๋วใช้หอคอยข้ามชาติ ดูเหมือนจะทำให้ไปเคลียร์หอคอยของประเทศอื่นได้ เออ ในบรรดาของพวกนี้ ที่เด็ดที่สุดก็น่าจะเป็นตั๋วอัญเชิญแบบสุ่ม การันตีระดับสุ่มระหว่าง เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แอล เอส เอส อาร์ ถ้าสุ่มได้ แอล เอส เอส อาร์ แล้วก็ เรื่องเคลียร์หอคอยก็ปล่อยให้ผู้ที่ถูกอัญเชิญระดับ แอล เอส เอส อาร์ จัดการไป ส่วนฉันก็นอนตีพุงในหอคอยสบายๆ วิ่งบนหอคอยนี่มันดีจริงๆ ทัวร์หอคอยทมิฬ บอกว่าสุ่มไอเทมได้สามชิ้นใช่ไหม อาจจะมีลุ้นก็ได้นะ <laughs> เปิดเลย สาธุ ถ้าได้ของดี ผมจะเป็นคนดีของสังคมเลยครับ ติง กำลังทำการจุ่ม ผลเป็นยังไง คุณได้รับหินผนึกเวท สิบกิโล เกิดชัดๆเลยนี่หว่า ผนึกเวทมนต์ นี่มันจะหาเมื่อไหร่ก็ได้แท้ๆ แต่ถ้าเอาไปขายก็ได้เงินตั้งห้าล้านวอนเลยนะ งั้นชิ้นที่สองล่ะ เปิดเลย ติง คุณได้รับ skill กระบองอัศนีโกลาหล กระบองอัศนีโกลาหลถูกลงทะเบียนในหน้าต่างสถานะแล้ว โอ้ ได้ skill ละ ชื่อเหมือนในนิยายกำลังภายในเลยแฮะ เป็นสายโจมตีหรือเปล่าเนี่ย ค่อยเช็คแล้วกัน เอาล่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว จุ่ม ติง คุณได้รับ rune เพิ่มระดับผู้ถูกอัญเชิญ นี่มันแจ็คพอตแตกเลยนี่นา สามารถเลื่อนระดับของผู้ถูกอัญเชิญได้ นี่แหละคือหนึ่งในสิ่งที่ฉันต้องการที่สุด R ไป เอส อาร์ แล้วก็ไป เอส เอส อาร์ ปัญหาก็คือจะให้ใครดีระหว่างสองคนนี้ ถุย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  กินให้มันน้อยๆหน่อย ไอ้หมูตอนเอ้ย จะกินให้อร่อยละนะ โคแซด เอส อาร์ โกบัง อาร์ เออ พอกันทั้งคู่ หมายถึง น่าเชื่อถือพอกันจนเลือกไม่ถูกเลย แต่ยังไงก็ต้องให้โคแซดเท่านั้นแหละจริงไหม อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนี่เนาะ หรือจริงๆแล้ว อาจจะเป็นเพราะโกบังกินข้าวเยอะกว่าหน่อย รูนเลื่อนระดับผู้ถูกอัญเชิญ คำอธิบาย รูนที่ใช้เลื่อนระดับของผู้ถูกอัญเชิญ ช่วงการเพิ่มระดับจะถูกกำหนดตามศักยภาพของผู้นั้น จะไม่สามารถอัญเชิญได้จนกว่าจะเลื่อนระดับเสร็จสิ้น เดี๋ยวค่อยเรียกโคแซดมาเป็นการส่วนตัวแล้วกัน ตอนนี้ด้านพลังโจมตียังไงก็ไม่ขาดแคลนสักเท่าไหร่ ไปทดสอบ skill ก่อนดีกว่า ติ้ง skill กระบองอัศนีแห่งความโกลาหล คำอธิบาย บรรจุพลังอัศนีสายฟ้า ลงในอาวุธประเภททุบ มีทั้งหมดสามท่า และเป็น skill ประเภทเติบโตได้ กำลังอยากได้ skill โจมตีอยู่พอดีเลย โอเค เรียนรู้ โอ้ กระบองอัศนีแห่งความโกลาหล ท่าที่หนึ่ง อัศนีล่าวิญญาณถูกปลดล็อกแล้ว โอ้ รู้สึกเหมือนวิธีใช้ท่ามันแล่นเข้ามาในสมองโดยตรงเลย ลองดูหน่อยเป็นไง อัศนีล่าวิญญาณ เออ แน่นอนว่าคงใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าใช้พลังแบบนี้ในโลกความเป็นจริงได้ โลกคงวุ่นวายไปนานแล้ว ก็เพราะพวกอย่างสเวโอซอกนั่นแหละ ไว้ค่อยไปใช้ในหอคอยแล้วกัน ท่านผู้อัญเชิญบง อยู่ๆก็หยิบกระบองออกมาแขว่งทำไมครับนั่น อ๋อ พอดีได้ skill มาจากสิทธิพิเศษนะครับ หรือว่าเป็น skill โจมตีเหรอครับ ใช่ครับ แถมยังเป็น skill เติบโตได้ด้วยนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่ ไม่นะครับ เฮ้ย แกแย่งของฉันไปทำไมวะ ไอ้อ้วนเอ้ย นักรบจะไม่หยาบคายสิ่งที่กินเข้าไปแล้ว ยกเลิกการอัญเชิญ วันต่อมา เฮ้อ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ว่าโคแซดเขากังวลเรื่องอะไร คุณสมบัติอัญเชิญที่ฉันตื่นรู้ขึ้นมา พลังนี้จะทำให้ผู้อัญเชิญแบกรับพลังต่อสู้เกือบทั้งหมดของ player พลังต่อสู้สัตว์อัญเชิญโกเลมหนึ่งร้อย พลังต่อสู้ผู้อัญเชิญโกเลมสิบ พลังต่อสู้รวมหนึ่งร้อยสิบ สรุปก็คือ ผู้ถูกอัญเชิญไม่จำเป็นต้องออกไปสู้เองเลย โดยเฉพาะฉันที่มีคุณสมบัติผิดปกติที่สามารถเรียกผู้อัญเชิญออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงได้ด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึง คนคนนั้นมีคุณสมบัติเหมือนกับฉันในจักรวาลคู่ขนาน ผู้อัญเชิญที่เคยเรียกโคแซดมาก่อนฉัน อย่างน้อยเขาก็ต้องแข็งแกร่งกว่าฉันแน่ๆ แต่เขาก็ยังตาย และโลกที่เขาอยู่ก็พังพินาศไปด้วย การที่โคแซดกังวลจนเกินเหตุก็พอเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ว่าฉันน่ะ ฉันก็คนนะเฮ้ย เพิ่งจะตื่นรู้ขึ้นมากำลังสนุกกับการเป็นลูกผู้ชายลุยๆอยู่เลย skill โจมตีที่เรียนมาก็ต้องได้ใช้บ้างสิ ทั้งสองคนเชื่อฟังคำสั่งของฉันอย่างเคร่งครัดอยู่แล้ว อัญเชิญ ถ้าลองกล่อมดูก็คงจะได้แหละ อัญเชิญระบุตัวตน โลกมนุษย์คนเถื่อน อัญเชิญระบุตัวตน จอห์นโคแซด วันทยาฮัดเออมาแล้วครับ เขาต้องกังวลขนาดไหนกันเนี่ย แค่วันเดียวหน้าตาก็ดูโทรมขนาดนี้เลย skill โจมตีนั่นอาจจะเป็นยาพิษก็ได้นะครับ บอกตามตรง ตอนชั้นที่ยี่สิบผมก็ยังใจหายใจคว่ำอยู่ตลอดเลยนะครับ ยังดีที่พวกมันเป็นแค่กอบลิน ว่าแล้วเชียว พอเรื่องที่ฉันได้ skill โจมตีมาจริงๆด้วย กอบลินน่ะพอว่าแต่ ตั้งแต่พวกออร์คเป็นต้นไปไม่ได้เด็ดขาดครับ ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่ผมจะยอมรับความผิดทุกอย่างเอง นี่จะบอกว่าจะมัดผมไว้หรอครับ ด้วยโบหรือไง แน่นอนว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่ กฎเหล็กข้อที่สามของผู้ถูกอัญเชิญทำงานต่างหากครับผม กฎสามข้อของผู้ถูกอัญเชิญ ข้อที่หนึ่งผู้ถูกอัญเชิญจะปกป้องชีวิตของผู้ถูกอัญเชิญก่อนเสมอ ข้อที่สองผู้ถูกอัญเชิญจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้ถูกอัญเชิญโดยสมบูรณ์ ข้อที่สามหากกฎข้อที่หนึ่งและข้อที่สองขัดแย้งกัน ให้ถือว่ากฎข้อที่หนึ่งมีความสำคัญที่สุด ขีดเส้นใต้ไว้เลย ไอ้พวกนี้มัน บอกว่าให้เข้าไปจัดการในหอคอยไงโว้ย บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย ไอ้ทึม อ่า อ๋อ พอเข้าหอคอยแล้วโกบังจะคอยจับตัวท่านผู้อัญเชิญบงไว้อย่างปลอดภัยครับ ส่วนเรื่องการเคลียร์หอคอย ผมจัดการเองคนเดียว พวกนายวางแผนกันมาแล้วสินะ ฮึ <laughs> ไม่อยากทำแบบนี้เลย ถ้าไม่ตายทำงาน อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ขอร้องละครับ ต่อไปผมจะเบาๆมือให้ก็ได้ครับ การโจมตีด้วยสายตาเศร้าโศก ไม่ ไม่เชื่อหรอกครับ จริง จริงๆนะ ผมสาบาน ผมสาบาน แต่จะให้นั่งดูเฉยๆ มันก็น่าเบื่อไปหน่อย ขอแค่ตัวเดียวก็พอนะ แบบระมัดระวัง ค่อยๆทำ แค่นั้นก็โอเคใช่ไหมล่ะ อืม เชื่อใจกันสักครั้ง ปลอดภัยไว้ก่อน เอาชีวิตมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าท่านยืนยันขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดสถานการณ์อันตรายเมื่อไหร่ ผมจะเข้าแทรกแซงทันที ดิว วันทยาฮัท เข้าสู่หอคอยชั้นที่ยี่สิบเอ็ดของหอคอยเกาหลี พวกออกมันมีแต่แรงแต่สมองทึ่มครับถึงพวกมันจะฉลาดกว่ากัวบังนิดหน่อยข้าฉลาดกว่าออกนะครับครับแกน่ะเงียบไปเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมขอฝึกก่อนสักสิบรอบก่อนแล้วกันค่อยไปนะจะทำสักร้อยรอบก็ได้ครับนี่ครับผมหุ่นไล่กาสำหรับฝึกซ้อมครับเชิญฟาดให้เต็มเหนียวได้เลยครับ นี่นี่จะให้ผมตีคุณโกบังจริงๆหรอ ตีมันเลยครับตีสักล้านทีมันก็ไม่รู้สึกเจ็บหรอกครับ เฮ้อวิธีใช้มันก็อยู่ในหัวอยู่แล้วแทนที่จะมาตีคุณโกบังสู้ไปฝึกกับออกเลยน่าจะง่ายกว่าเยอะภารกิจชั้นที่ยี่สิบเอ็ดกำจัดออกป่าสามสิบตัวจำกัดเวลาภายในสี่ชั่วโมง ชะงักชะงักชะงักผมไปก่อนนะครับข้าไปด้วย ตุ่ม ฟิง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  เร็วเร็วมาก แบบนี้มีหวังเคลียร์จบโดยที่ไม่ได้ฆ่าสักตัวแน่ เลือกเหยื่อไว้ให้แล้วหรอโอเค ผมจะดูอยู่ข้างหลังนะครับ อัศนีล่าวิญญาณคือการฟาดลงในแนวตั้งแบบเรียบง่ายแต่พลังของมันคือกระบองอัศนีบาทแห่งความโกลาหล ยา ท่าที่หนึ่งอัศนีล่าวิญญาณ ไม่ใช่เล่นๆเลยแฮะ